าเป็นรรอธิษฐานที่ให้เขาเรียบเรียงไว้เป็นคำอธิษฐานและคำนี่คำดีๆนั่นนะตั้งใจพันเตยพระคงวาข้าในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เจริญข้าพระพุทธเจ้าขรมอบกายถวายชีวิตแใ่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า กายกรรมวัจญญีกรรมมนโนกรรมที่ข้าพระพุทธเจ้าที่เคยร่วมเกินพระรัตนตรยัยท่านโดยเจตนาไม่เจตนารู้เท่าไม่ถึงการหรือไม่รู้ก็ตามถ้าุุเจ้จาได้สำนึกในความผิดของตนจึงขอกรามาโทษต่อพระรัตนตรยัย ณโอกาสนี้ขอพระนัตตไกยโปรดรับการขมาโทษของข้าพรจจะพุทธเจ้าและโปรดให้อภัยพระโหสิกรรมยกโทษให้ข้าพรจจะพุทธเจ้าในกรรมทั้งปวงที่ได้ล่วงเกินขอบาปทั้งปวงจงหมดสิ้นไปขอจดได้มีโทษภัยใดๆแก่ข้าพรจจะพุทธเจ,จ้าเลย นับตั้งแต่ปับันนี้สำหรับภัยที่ประสบอยู่ขอให้สุดสิ้นลงและให้ผ่านพ้นไปโดยเร็วพระธรรมเป็นเครื่องนำออกมีอยู่แล้วในโลกแต่ไม่ใช่สิ่งที่สัตว์ทั้งหลายจะเข้าถึงได้รู้เห็นได้มีเพียงพระมหาศัตรู้มีปฏิธานนั้นยิ่งใหญ่ ประสองค์จะรือขนสัตว์ให้พ้นจากสังสารวัตอันกันดาลทรงสังส่งสมอบรมบุญบรารมีมาเป็นอนเนกอ,อนันตชาติจนครบสามสิบชัศมีพระปัญญาบรารมีอันคงกล้าสามารถห้ามหันกิเลสเป็นสมุทเฉตทหารตัดสรู้ทัง ระทำพระองค์ให้บริสุทธิ์หลุดพ้นจากการครอบรงำของอวิชชาทรงอยู่เหนือกว่าโลกเหนือกว่าสมมุติทั้งปวงเมื่อทรงเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วพ้นแล้วก็ไปหลีกเล่นไปเสวยมิพุทธิสแต่เพียงลำพังพระองค์เดียวทรงมีความกรุณาเอ็นดูต่อสัตว์โลก ได้ทรงนำพระธรรมที่ตัสร้มาเผยแผ่ให้สัตว์ที่มีทุลีในดวงตาร้อยไว้นำไปปฏิบัติและจะตกตัตสรุทำตามพระสงฆ์ผู้เป็นสาวกแข่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นพยานในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าปฏิบัติตามได้จริง มีผลประเสริฐจริงเป็นผู้สื่อต่อพระศาสนาพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะเป็นรัตนะที่มีมีรัตนะใดในโลกจะเทียบเทียมได้พระพุทธประธทรงประสงค์เป็นที่พึ่งที่แท้จริงอันจะดังพาพ้นให้สัตว์พ้นจากสังสารวัฏได้ ข้าพระพุทธเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานและลึกถึงบุญบารมีที่ได้สะสมอบรมมาตั้งแต่อดีตชาติมาถึงชาติปัจจุบันขอบุญบารมีของข้าพระพุทธเจ้าจงรวมตัวให้เกิดเป็นแสงสว่างเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาทา,าบูชา สัง่งบ,บูชาขอแสงสว่างแห่งบุญบรารมีของข้าพระพุทธเจ้าจงไปวงรวมกระแสงสว่างแห่งพระไตรตน์พุทธรัตรนะธรรมรัตรนะและสังรัตรนะที่รวมบุญบรารมีของสมเด็จพระชินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ แต่งแต่สมเด็จพระเจ้าองค์ปฐมพระม,รมจกากษัตริพุทธมหาราชาซึ่งเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์แรกจนถึงสมเด็จพระศรีสักยะมุนดีสมณโคดมสมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันขอพระรมีพระธรรมพระปัิเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ุณบรมีพระอริยสงฆ์หลายพระฉัพพนรังสีวิมานแก้วพระพุทธเจ้าวิมานแก้วพระธรรมเจ้าวิมานแก้วพระปเจกพระพุทธเจ้าวิมานแก้วพระสัจเจ้ากำลังมหาจักรพรรดิพลังแห่งสุนญญียตาพระพุทธอาวุธพระจักแก้วตรีเพชร พระขันแก้วสังแก้วและกฐาแก้วอันเป็นพลังแห่งริมุติหรือพระนิพพานเป็นทันมาวุธซึ่งพร้อมไปด้วยบุญบารมีแห่งพระบรมโพธิสัตว์และมหาโพธิสัตว์ทั้งหลายมีประสิริยาเมตไรรมตรบรมโพธิสัตว์เป็นประธานพระรามพระเจ้ากโกศล พยามาราธิราชอสุรินทราหูโสนภามสุภภามโตไทยพภามชาณราจิริงช้างป่าเลไลพระอนาคตตวงที่จะตัดสรุปเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ถัดไปพระแม่บุญอิมพระอวโลกิเตสวรมหพระอาภรธิส มาหาเทพผู้ปรารถนาพุทธภูมิได้แก่พระพรหมพรนารายพระศิวะหลวงพ,พุทธวดหลวงพุดูสมเด็จอุททาจารย์โตหลวงม,มลังสีหลวงพ่ปานและอาจารย์ทั้งหลายแสงแห่งพระไตรรัตน์ได้ปลดแห่รัชมีเป็นทุกษาบลระจัรกกวาน และอนันตจักรวาลให้ถึงท่วนทุกมวลสัตว์ขอยข้าพระพุทธเจ้านิงึงแสงแห่งพระไตรรัตน์นี้ขอแสงแห่งพระไตรรัตน์โปรดแผ่ร,รักมีครอบคุมกายของข้าพระพุทธเจ้าเข้าสู่ภายในกายของข้าพระพุทธเจ้าโดยผ่านกลางตะมอง เลื่อนเปทุกอว,วัยวะน้อยใหญ่ของข้าพระพุทธเจา้าได้โปรดสจากกาัดปัดเป่าโรคภัยอันตรายอุปัตวะนิมิตลางร้ายสิงอวมงคลเสนียนย่างไรให้ปลอดพ้นจากกายของข้าพระพุทธเจา้าขอพระรัตนญาตทิคุณได้โปรดอภิบาลร,รักษา ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายตลอดการทุกเมือ่อขอแสงแห่งพระไตรปิฎกชำระล้างข้าขันร์ของข้าพระพุทธเจ้าเพื่อไม่เป็นแหล่งที่ปมโลคภัยอันร้ายแรงใดๆแสงแห่งพระไตรัิฎกโปรแปรสศมีไปถึงปิจามานดาของข้าพระพุทธเจ้าญาติทั้งหลาย รูอุปชาอาจารย์ผู้มีพระคุณบิดสหายทั้งหลายผู้เป็นที่รักผู้เพนรบรมีติดตามพระพุทธเจ้าผู้มีความเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธเจ้าสัมภสัต์ทั้งหลายเจ้ากรรในเวรปียายมาราในนิรยะบาลพระภูมิเจ้าที่เจ้าปรุงพาณี แม่พระธทรณีแม่พระกุงคาพระเพลิงพระพายพระแม่ภูโขเทพยาดาที่รักษาข้าพระพุทธเจ้าข้าจะตุลกกระบางทั้งสี่ชั้นจะตุลมหาราชิกาเบื้องบนจนถึงชั้นมหาพรหมเบื้องลา่างนั้งแต่ชั้นเวจีจนถึงมนุษยโลกโดยรอบ สุดขอบจักรวาลและอนันตจักรวาลถ้อยถึงซึ่งแสงแห่งพระไตรปิฎส้นรับพลังบุญบาร,รมีแห่งพระรัตนตรัยโดยทั่วกันขอ้ท่านทั้งหลายโฆษนาแสงแห่งพระไตรปิฎนอนนำแสงและพระรัตนตรัยญาทิคุณเข้าสู่ตนท่านที่ต้องทุกข์ขลใอยพ้นจากทุกข์ ท่านที้ได้โสบอยู่แล้วไวสุขจริงๆขึ้กนไปขอความปรารถนาที่ดีงามจงสำเร็จขอแสงแห่งพระไตรัิน์ติดตรึงพัวพันท่านไปทุกชาติพบคอยอภิบารักษาให้ท่านอยู่ในทางที่ชอบกรอบแห่งพระสัจธ,ธรรมมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึก ตลอดการทุกเมือ่อไม่ให้ตกไปในที่ชั่วขอพลังแห่งวิมุตติจงฝังแน่นในนิสัยในสันดานไว้กระตุ้นเตือนให้ท่านเป็นผู้ยินดีในธรรมปราถนาพฏิพานผู้บำเพ็ญตในให้ถึงปฏิพานไว้ท่านทั้งหลายจะเดินในธรรมยิ่งยิ่งกินไปและขอให้บรรลุพระิพานทุกท่านขอแสง รรพระไตรรัตนญาณทีคุณจงโปรดแผ่ภพศาลไปครอบคลุมค้ำชูอุดหนุนประเทศไทยศาสนาพระมหากษศารตร์พระราชวงศ์ท่านผู้ทรงคุณทั้งหลายมีรชนทั้งหลายนักท่านทั้งหลายผู้สร้างประโยชน์กับประเทศชาติพระศาสนาพระมหากษศาสตร์ และสร้างความผาสุกร่มเย็นให้อนาประชาราชตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันตลอดจนชาวไทยชาวไทยทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วและยังมีชีวิตอยู่ขอพระนรตยานุภาพจงช่วยขัดเกลาบ่มเพาะนิสัยให้ข้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่มีจิตตรงมีสติปัญญา มีความเอียงเป็นเลิเพรขอความชั่วชา้าจงหมดสิ้นไปจากสันดานขอให้พระพุทธเจ้าเป็นต่สะรู้พระอนุตตรสัมมาสัมพธิยานเป็นพระพุทธเจ้าพราะองค์หนึ่งในอนาคตถ้าแม้ได้ไม่สามารถจะสําสเร็จได้หรือไม่สามารถจะเข้าถึงพฏิภพานในชาตินี้ ขึ้นชื่อว่าความขัดข้องใดๆขออย่าพึงปรากฏบังเกิดจักข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยเทินพุทธังอดิษฐามิทำมังอดิฐามิสังฆังอดิษฐามิพุทธังอนันตังทำมังจักรวาลังสังฆังนิพพานปัจโยโหโตพุทธสังวิหาระตัง อุญยังวะธามิข้าพระพุทธเจ้าขอราราานาพระบารมีแห่งลบนติปชินสีศาสดาสมาาม,มา,าบบ 4, พระ,าะ,ะพุทธเจ้าทุกๆพระองค์บารมีแห่งวัฒธรรมเจ้าทั้งแปดปืนสี่พันระธร์มขันพระปัเจกระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระบารมีแห่งพระสังฆเจ้าทุกพระองค์ จงมาสถิตในจิตใจและในสกลกายขอข้าพระพุทธเจ้าขอให้จิตและกายของข้าพระพุทธเจ้าเป็นวิหารที่สถิตของพระพุทธบาร,รมีพระธรรมบารมีและพระสังฆบาร,รมีแันไม่มีประปมาณขอแสงแห่งพระไตรรั์มาประกฏเบเกิดในสกลกายของข้าพระพุทธเจ้า ขอให้เป็นสัพพะมงคลสวัสดิรักษาแล้ข้าพิทธเจ้าอยู่ในขอบเขตของพระนัตตะไตตลอดการทุกเมื่อขจ,จัดปัดเป่าโรคภัยอันตรายอุปชวรคนิมิตรลางรายสิ่งขับพมงคลั้งพวงขอสัพพะมงคลสวัสดิรักษาอันเกิดจากพระนัตนาธิยาคุณ จงงเผยแผ่ไปยันชนผู้เป็นที่รักมีวิามารดาอุบาจารย์เป็นต้นเพื่อเป็นสัพพมงคลเป็นสวัสดีรักษาแก่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นตลอดไปขอให้ข้าพุทธเจา้าได้สำเร็จประโยชนต์ตนสร้างประโยชน์แก่นชนผู้เป็นที่รักแก่ประเทศชาติาศาสนา พระมหาทศาสติชนชาวไทยทั้งหลายตลอดจนสัรพสัตว์ทั้งหลายพุทธังพุทธทางอนิถามิธรรมอนิถามิสังฆังอนิธามิพุทธทางอโหสิกรรมธรรมอโหสิกรรมสังฆังอโหสิกรรมิข้าพระพุทธเจ้าขอพระมาพระราชนตรัรซส่งข้าพระพุทธเจ้าบิดามารดา ญาติทั้งหลายผู้อุปชาอาจารย์ผู้มีพระคุณมิสหายผู้เป็นที่รักตล,ลอดยนสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ได้ร่วงเดินด้วยกายวาจาใจโดยเจตนดาด้ไม่กระาาก็อได้รับการขำาโทษจากขราพุทธเจ้า,าและโปรดให้อภัยพระโหสิกกรรมยกโทษ ให้กับข้าพุทธเจ้าทั้งหลายขอปรับปรับทั้งปวงจงหมดสิ้นไปขอยจะได้มีเวรภัยใดๆเกิดขึ้นกับข้าพุทธิเจ้าทั้งหลายอีกเลยที่ประสบอยู่ห้อยผ่านพ้นไปเร็วๆพันข้าพุทธิเจ้าขอขามาโทษเจาก,กับในเวรทั้งหลายผู้ซึ่งข้าพุทธิเจ้าตลอดบิดามารดา ญาติมิสนิทมิสหายผู้เป็นที่รักใน้ล่วงเกินกระทำความผิดเปลี่ยนเปลี่ยนข้อจกกรรมในเวรได้ถึงได้โมทนาแสงแห่งพระไตรรัตน์ขอพระนัฒนายุภาพจองอำนวยให้เจ้ากรรมในเวรผู้ยินดีในอภัยทานคนน้ค่าเพเจ้าทั้งหลายความเพนอุศกุศลให้และให้อภัย พระสิกรรมยกโทษให้ข้าพุทธิเจ้าทั้งหลายขอป่าทั้งปวงจงหมดสิ้นไปขอให้ยุติก,การบุกเวรระหว่างกันขอจะได้มีเวรไทยใดๆเกิดขึ้นแก่ข้าพุทธิเจ้าทั้งหลายอีกเลยที่ประสบอยู่ขอให้ผ่านพ้นด้วยบารมีแห่งแสงพระไตรรัตน์ที่แผ่รัศมีไปทั่วสกุลและจักรวาล ทานน่นา,านันตจักรวาลข้าพุทธเจ้าทั้งหลายได้โปรดขันจัดควักขันจัดวามอยากช้าในนิสัยสันดาลให้เป็นผู้ที่มีจิตละเกียดสำรวมระวังกายวาจาใจไม่ร่วมละเมิดท่านผู้ใดเพราะท่านทั้งหลายจะเป็นผู้ไม่มีเบญมีภยัยกับท่านผู้หนึ่งผู้ใดเลยขา้าพเจ้าขอตั้งจิตอโหสิกรรมให้ท่านทั้งหลาย เวทีไยเลยพุทธังสะดอครอธรรมบัสง,งสะดอคร์สังฆังสะดอคร์พุทธังต่อชะตาธรรมัง,งต่อชะตาสังฆังต่อชะตาพุทธังรับโชคธรรมบังรับโชคสังฆังรับโชคขอให้ประเทศไทยและชนชาวไทยพ้นจากวิกฤตไปด้วยดีขอให้ได้ผู้ที่บริหารที่สงธรรม มุ่งประโยชน์กระส่วนรวมขอให้ประเทศไทยกลับสู่ความสงบสุขและขอให้ประเทศไทยจเจริญด้วยธรรมเจริญในธรรมเพราะประเทศไทยเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธศาสนาจนครบห้าพันพระวันษาขอให้ชาวไทยฝักใฝ่ในธราคไทยจากความโลภโกรธหลงคืนสู่ความปลองดอง ระลึกถึงกันในคณะเพื่อนร่วมชาติเพราะความแตกแยกแบ่งฝ่ายจงหมดไปพุทธังอินทามิธรรมังอินทามิสังฆังอินทามิตรนาสงพรโมสงดินพุทธสงสายสินธาสหมหาสมุทยักษ์สุดกาจเกลื่อนโมทรทุนครนาสูนหาย,ยละลายหาย,ยอยู่ในหมดพุทธายะปัญจมาลรชินโนนาโถปรโตสัมโพติพุทธมังคตุจิตกังปกาเสติ ธรรมจักรังบวตติเอเตนะสัจจวัชนนะโหตุเมโหตุเตชยมังคลังสเพพุทธาจะเพธธรรมมาจะเพสังฆาบารับตาปเจกานันเยังพลังอรหันตานันจะเตเชระรักขังพันธามิสัพพโสสาธุสามครั้งสมเด็จหินให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ